สวัสดีครับ พบกับการทำข้อสอบ GSP วันนี้เสนอข้อสอบ GSP ประถม มัธยม ข้อ 1 สร้างส่วนของเส้นตรง AB ปรับขนาดความยาวได้ ข้อ 2 สร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก CDE ความยาวรอบรูปเท่ากับความยาวของ AB เข้าเครื่องมือส่วนของเส้นตรง ลากส่วนของเส้นตรง กดชิปบนแป้นพิมพ์เพื่อให้ได้แนวราบนะ เอายาวประมาณพอประมาณก็แล้วกัน คลิกที่ป้าย A คลิกที่จุดทั้งสอง ตอนนี้เราได้ส่วนของเส้นตรง AB เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคลิกที่จุด A จุด B เข้าเมนูการวัด ระยะทาง ระยะทางของเราคือ 12.44 เซนติเมตร นี่คือเส้นรอบรูป ที่เราต้องการ ครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก จากสามเหลี่ยมมุมฉากที่เราคุ้นเคยนะครับ เราเอาที่เราคุ้นเคยก่อนคือ 3 4 ด้านนี้จะเป็น 5 ซึ่งความยาวรอบรูปทั้งหมดรวมกันจะมีค่าเท่ากับ 12 ถ้าเรามีความรู้ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างกันเลยครับ เข้าเมนูตัวเลข เครื่องคำนวณ เอาความยาวรอบรูปทั้งหมด คูณด้วยอัตราส่วน ซึ่งเราจะเอาฐานก่อนนะครับ คือ 3 ใน 12 ใช้เครื่องหมายหาร 3 ส่วน 12 ตรงนี้นะครับ จะได้ความยาวฐาน ออกมาเรียบร้อย คลิกตกลง เช่นเดียวกันครับ เราอยากได้ความสูง เมนูตัวเลขเครื่องคำนวณ ระยะทางทั้งหมด คูณด้วยอัตราส่วน 4 ใน 12 นะครับ แล้วคลิกตกลง เข้าเมนูจุด สร้างจุดนะครับ การแปลงเลื่อนขนาน เอาระยะทางแนวราบก่อน เอาฐานก่อนนะครับ 0 องศา เราก็จะได้ฐานออกมา เอาความสูงคลิกที่จุดที่ 2 เข้าเมนูการแปลงเลื่อนขนาด คลิกที่ป้ายที่2ครับความสูง ในลักษณะ 90 องศาเป็นมุมฉาก ลากส่วนของเส้นตรง เชื่อมจุดทั้ง3ใส่ชื่อตามที่โจทย์กำหนด C D E นะครับ แก้ไขชื่อให้ถูกต้อง ทีนี้เราลองวัด C D E เข้าเมนูการสร้างบริเวณภายในรูปสามเหลี่ยม ขอเปลี่ยนสีนิดนึง คลิกที่บริเวณภายในทำการวัดเส้นรอบรูป ปรากฏว่าเส้นรอบรูปของเรามีค่าเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB เรียบร้อยแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ